WORLD TENNIS THAILAND Championship twenty fifteen. This year is an honor that we have ถัดไปนะคะ ดิฉันขอกราบเรียนเชิญค่ะพณท่านสุวัสดิ์ลิปตพัลลภค่ะ
Of Thailand under His Majesty patronage. It gives an international tennis during New Year in order to wish all tennis fans. Tonight is an exception. Richard Gasquet from France. John Isner from United States.
ท่านสุวัสดิ์ลิปตพัลลภค่ะ ที่ได้กล่าวต้อนรับตั้งบ้านศิลปินหัวหินด้วยค่ะพี่แทมมี่
กลางงานของงานนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ โอเค ค่ะ That is your pictures.
Please that one. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะ The painting from the Excellency. เดวิดนะคะมาจากประเทศสเปนค่ะ เป็นมือวางอันดับ สาม ของรายการและมือ
งานงาน
มาร่วมงานในคืนนี้ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่เราได้เห็นนะคะ แล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองหัวหินด้วยนะคะ จัดทัวร์นาเมนต์ที่เป็น invitation ค่ะ ซึ่งในปีนี้รับรองได้ว่ามีความพิเศษหลาย ๆ อย่าง
ค่ะ แล้วก็มี
ค่ะ